คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันติดติดขัดขัดๆ เหมือนมีบางอย่างขวางอยู่ตลอด ตั้งใจทำงานแต่ไม่ปัง รักก็ไม่ลงตัว เงินก็ไหลออกไม่หยุด บางทีมันไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งนะ มันอาจเป็นพลังลบที่เกาะอยู่โดยไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีคือ มีบทสวดสั้นๆ ที่ช่วยปลดล็อกพลังพวกนี้ได้ ใช้เวลาแค่ สาม วินาที แต่พลังเปลี่ยนได้ทั้งชีวิต บทสวดนี้คือ นะโมพุทธายะ สวดสามจบก่อนนอน หรือก่อนออกจากบ้านทุกวัน แค่เอามือแตะอกเบาๆ แล้วตั้งจิตให้นิ่ง สวดช้าๆ แบบมีสติ นะโม พุทธายะ นะโม พุทธายะ นะโม พุทธายะ ทำแบบนี้ทุกวันเหมือนเป็นการเคลียร์พลังลบ เปิดทางให้สิ่งดีๆ ไหลเข้ามา ลองดูนะคะ บางทีสิ่งที่คุณตามหาอาจแค่อยู่หลังความเงียบ สาม วิเท่านั้น ถ้าอยากได้คาถาเรียกทรัพย์ คอมเมนต์ว่าอยากได้ไว้เลย รอชมคลิปหน้านะคะ